มีสองซ้อน สามซ้อนบ่หอนเบื่อ มีสี่ซ้อน ซ้อนห้าแฮ่งดี มาหรือโตนโตดี ฮักเพิ่นทางเดียว แสนสิเที่ยวมาจาเพิ่นบ่เหลียวพอน้อย มาหรือโตนโตเองดี ฮักเพิ่นบ่หาญจา คิดฮอดมายามใด ว่าแม่นใจสิเพบ้างแท้น้อ ก็ขอสวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วกับฮักผญาคำคมนะครับ ก็ได้นำผญาพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาฝากนะครับ ซึ่งความหมายผญาบทนี้น่าสงสารตัวเองแท้ๆ หลงรักเขาข้างเดียวเหมือนข้าวเหนียวนึ่ง ไปพูดจาเขาก็ไม่สนใจด้วย ทำยังไงจะให้เขาสนใจเราบ้าง ซึ่งเป็นฝ่ายชายนะครับจีบ พูดถึงว่าอยากจะพูดคุยด้วยก็ไม่ค่อยกล้าสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกินถึงว่ามีเมียมีอะไรนี่บอกมีสองคนก็ยังได้ สามคนก็ยังได้ สี่คนก็ยังได้ ห้าคนก็ยังได้นะครับ อันนี้เป็นเชิงออกจากเจ้าชู้สักหน่อยนะครับ ถ้าพูดถึงเมียเยอะไม่เยอะนี่มันไม่ใช่ปัจจัยสำคัญนะครับ ปัจจัยสำคัญคือมีปัญญาเลี้ยงหรือเปล่า มีปัญญาเลี้ยงเขาให้สุขสบายหรือเปล่า มีปัญญาที่จะทำให้เขาอยู่ด้วยกันโดยที่ปราศจากการทะเลาะเบาะแว้ง ทำให้ครอบครัวร่มเย็นหรือเปล่า พูดง่ายๆว่ามีความสามารถในการเลี้ยงเขาได้หรือเปล่าประมาณนั้น ถ้ามีความสามารถก็เชิญนะครับ ก็ไม่ว่ากัน เอาตามความสามารถเลยนะครับ แต่ส่วนมากมัน มันเป็นเรื่องที่ยากนะครับ ถ้าพูดถึงว่าจะให้รักแบบอบอุ่นจริงๆ ให้รักแบบไม่ขาดไม่เขิน ให้รักแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ อยู่แบบความสุขความร่มเย็นอะ แต่พญาบทนี้เขาพูดถึงอุปมาอุปไมยนะครับ ให้ดู ให้ดูที่จริงเขาก็ต้องการคนเดียวนั่นแหละ แต่พูดว่าถ้าจะมีเพิ่มมีอะไรมีอะไรก็สามารถเลี้ยงได้ครับบอก สี่ห้าคนก็เลี้ยงได้ประมาณนั้น ที่จริงๆเขาก็เอาคนเดียวนั่นแหละ แต่เขาพูดในเชิงบอกว่ากับไม่รู้ว่าความสามารถของเขาจะประมาณนั้นนะครับก็คงฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ